ครับสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกจะพาเพื่อนๆไปหาของอร่อยๆทานกันนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่วัดหูช้างนะครับบ้านบางเรานก อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ทางวัดก็มีจัดงานฉลอง เจ้าอาวาสนะครับ สำหรับตลาดนัดวัดหูช้างเนี่ยของกินอร่อยๆเยอะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินตลาดนัดเนี่ย
กลางกันแดดเลยฝั่งคนละฝั่งซะด้วย กลางบางตู้ไง
ตลาดนัดวัดหูช้างเนี่ยใหญ่โตเลยนะครับมีของมากมายครับของกินของใช้
<laughs>
เยอะแยะไปหมดครับลองมาเดินได้นะครับจะมีวันเดียวนะครับคือวันจันทร์วันเดียวเลยครับเป็นตลาดนัดใหญ่ ไปวัดเสร็จแล้วนะครับก็หิวแล้วก็มาหาของกินกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมากินร้าน ลูกชิ้นปิ้งพี่ตานะครับ ก็จะมีลูกชิ้นเอ็นหมูเอ็นเนื้อไส้กรอกหนังกรอบ แล้วก็จัวไส้กรอกแดงครับจัมโบ้ เต้าหู้ปลาครับ ลูกชิ้นเกรด A เลยนะครับเสียบไม้4ลูก10บาทครับ ทุกไม้10บาทไม่ว่าจะเป็นเอ็นเนื้อเอ็นหมูไส้กรอกลูกชิ้นปลา10บาทหมดครับ ย่างด้วยไฟอ่อนๆกรอบนอกนุ่มในหอมกลิ่นเนย น้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดมากเข้มข้นมากๆครับรสชาติจัดจ้านเลยครับ หวาน เผ็ด หอม เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบลูกชิ้นปิ้งแนะนำเลยครับร้านนี้ ทั้งถูกทั้งคุณภาพดีอร่อยมากๆครับผม น้ำจิ้มเหนียวเข้มข้นอร่อยมากๆครับลองมาทานกันดูนะครับ จัดมาชุดใหญ่นะครับนานๆมาทีของอร่อยอร่อยต้องมีในสต็อกครับ มาต่อกันที่อาหารตามสั่งนะครับหมูกรอบที่นี่เป็น signature ของร้านเลยนะครับ ชิ้นหนาๆหนังกรอบฟู เนื้อนุ่ม หอมกลิ่นเครื่องเทศ อร่อยมากๆครับสั่งมาเป็นจานๆ กินกับซีอิ๊วหวานก็อร่อยแล้วครับ ร้านพี่วรรณอาหารตามสั่งก็เป็นขวัญใจมหาชนของชาวบ้านบางราวนกเลยนะครับ รสชาติอาหารจัดจ้านเข้มข้นแล้วก็ให้เยอะมากๆครับ เมนูโปรดของผมร้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวข้าวผัด หมูกรอบและก็ตัวแหนมครับผัดรวมกัน ธรรมดา50นะครับพิเศษ60บาท รสชาติเข้มข้นเป็นข้าวผัดหอมๆแบบบ้านๆนะครับ ร้านนี้ก็จะไม่ใช้เนยนะครับไม่ใส่เนยก็หอมอร่อยนะครับ หมูสามชั้นเอาลงไปคั่วกับกระทะมันหมูออกมาผสมกับไข่และข้าว มันเป็นความหอมธรรมชาติอร่อยมากๆครับผม หรือจะสั่งเป็นแบบข้าวผัดโบราณใส่ผักคะน้า หัวหอมมะเขือเทศซีอิ๊วดำ ก็อร่อยไปอีกแบบครับ แล้วก็จะมีตัวคะน้าหมูกรอบนะครับ หมูกรอบชิ้นหนาๆหนังฟูๆกรอบๆเนื้อนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง เอามาผัดกับผักคะน้าพอสะดุ้งไฟกรอบๆสุดจัดนะครับ อร่อยมากๆครับผม สำหรับผัดกะเพราร้านนี้ก็หนึ่งในใจเลยนะครับ ผัดกะเพราจะใส่แต่พริกขี้หนูแล้วก็ตัวใบกะเพราล้วนๆครับ ข้าวผัดร้อนๆหอมๆรสชาติ กลมกล่อม ราดด้วยน้ำปลาพริกร้านนี้เป็นน้ำปลาพริกมะนาวสดนะครับ น้ำปลาหอมพริก ตัดด้วยพริก แล้วก็มีความหอมของมะนาว มันได้อรรถรสมากๆครับ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียง ข้าวเม็ดสวยๆหอมๆผัดจนเข้ากัน มันสุดครับร้านนี้บอกเลยครับ มาต่อกันที่เมนูผักกันบ้างนะครับ สั่งมาเป็นตัวซุกี้แห้งทะเลนะครับ ก็จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆ3ตัวแล้วก็ปลาหมึกประมาณ2ตัวครับ ผักให้เยอะมากๆครับ ยกมาทั้งสวนเลย ทั้งผักบุ้งผักกาดขาวตั้งโอผักชี มันเข้ากันจริงๆครับ น้ำจิ้มที่นี่ทำเองนะครับ เป็นสูตรพิเศษ รสชาติหอม หวาน ตัดด้วยเผ็ด อร่อยมากๆ ราคาซุกี้นะครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็50 บาท พิเศษทะเลก็60 บาทนะครับ เครื่องเน้นๆแน่นๆ ผักเต็มชาม กุ้งตัวโตๆสดๆนะครับ เด้งๆ หวานๆเลยครับ แล้วก็ตัวปลาหมึกเนี่ย สดใหม่ น้ำจิ้มที่นี่ก็ไม่หวงเลยนะครับ ตั้งไว้ให้เป็นขวดๆที่โต๊ะเลยครับ เทใส่จานได้ตามสบายเลยครับผม กุ้งสดๆมันก็จะอย่างเงี้ยนะครับ กรอบเด้งหวาน มีความอร่อยในตัวของเขาเองนะครับ ส่วนปลาหมึกก็ สดใหม่กรอบหอมอร่อยครับผม จัดไปเต็มๆนะครับ2จานนี้ อิ่มจนแทบจะคลานกลับบ้านเลยนะครับ ร้านพี่วันอยู่ซอยวัดเทพศิรินทร์นะครับ วิ่งเข้าซอยวัดเทพศิรินทร์ตรงมาตามทางเรื่อยๆ จนถึง3แยกนะครับ ร้านจะอยู่ตรงตีนสะพานซ้ายมือเลยครับ หมดไปเรียบร้อยครับ2จานก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกๆคน รวยๆเฮงๆกันนะครับ สวัสดีครับ อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านครับ